รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของผลไม้ครับ อาโอโมริแอปเปิลที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นแอปเปิลที่ดีที่สุดในโลก ต้นกำเนิดจากจังหวัดอาโอโมริประเทศญี่ปุ่น ล่าสุดมาถึงประเทศไทยแล้วครับกว่า 9 สายพันธุ์ ได้แก่ฟูจิ ซันฟูจิ โอริง คินเซ เมเกสึ โจนาโก เซไกอิจิ มุตสึ และสายพันธุ์โทกิด้วยนะครับ ซึ่งนอกจากความหลากหลายด้านรสชาติแล้ว แอปเปิลอาโอโมริที่นำเข้ามายังประเทศไทยก็ยังมีความหลากหลายทางด้านของขนาดและก็ราคาด้วย ทำให้เหมาะที่จะเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ อาโอโมริเองยังได้ส่งความสุขให้กับคนไทยด้วยการจัดกิจกรรมพิเศษ รับฤดูกาลอย่าง #ทีม อาโอโมริ ที่ชวนคนไทยครับมาร่วมเลือกทีมจากรสชาติแอปเปิลที่ตัวเองชื่นชอบ พร้อมติด #ทีมของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น #อาโอโมริหวานฉ่ำ #อาโอโมริเปรี้ยวหวาน แล้วก็ #อาโอโมริแก่นน้ำผึ้งเพื่อลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า 10,000 บาท โดยสามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมนี้นะครับ ที่หน้า Facebook ของ โอโมริ แอปเปิล ไทยแลนด์ นั่นเองครับ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ